สวัสดีครับ ผมเขียวใบท่อมนะครับ หลายคนก็ถามกันมานะครับ ว่าเปลี่ยนน้ำมันเครื่องยังไง นะฮะ ก็ เดี๋ยวจะแจ้งให้ นะครับ อันนี้เนี่ยไม่มีประเด็นนะครับ เหมือนกันทุกรุ่นนะครับ มันแปลคำเตือนนะครับ เอาอันนี้ออกนะครับ ดึงออกก่อนนะครับ ที่ใช้งาน เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเนี่ยนี่คือจุดที่ถ่ายเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ ท่านขันตัวนี้ออกนะครับ เป็นประแจเบอร์10ขันออกนะครับ น้ำเครื่องก็จะหยดลงมานะเวลาวางเนี่ยนะผมหาที่วางนะผมจะไม่วางเสมอ นะครับผมจะไม่วางอย่างนี้ อย่างนี้ นะครับ น้ำเครื่องก็จะไหลนะครับท่านก็เปิดฝาข้างบนฝาจุกยาวของท่านฝาจุกนี้นะครับน้ำเครื่องจะไหลออกนะครับจนหมด นะพอไหลออกจนหมดแล้วนะครับ <coughs> ก็ดูจนมันหยดนะฮะก็ปิดนะครับ และถึงเติมน้ำเครื่องใหม่เข้าไปนะฮะ ตอนเติมใหม่วางให้ตรงนะครับให้ตรงอย่างนี้นะครับตอนเติมใหม่นะ ดูระดับ นะครับ ระดับน้ำเครื่องนะครับท่านที่ซื้อจากผมไปเนี่ยดูด้วยนะครับน้ำเครื่องผมใส่ไปเยอะนะครับ ลองเปิดดูสักรอบนึงก่อนนะครับ สัก2 นาทีแล้วดูระดับน้ำเครื่องนะครับ ว่ามันมากหรือมันน้อยนะครับถ้ามันมากอยู่อย่างนี้นะครับก็ให้ถ่ายออกนิดนึงนะครับ น้ำเครื่องนะครับต้องสีเขียวตัวนี้นะครับก็คือเลยปุ่มแดงข้างล่างเนี่ยนิดนึงนะครับทับปุ่มแดงนะครับเต็มอย่างเงี้ยเนี่ยคือเยอะไปนะครับ เยอะไปข้อเสียก็คือมันจะรั่วเข้าไปสู่ระบบการทำงานได้นะครับก็คือเข้าไปในปืนท่านได้ นะแค่นั้นแหละไม่มีอะไรข้อเสียนะครับแต่อย่าให้น้อยไปแล้วกันนะครับ นี่ฮะจุดสีแดงสีเขียวนะครับดูตรงนี้นะครับเมื่อไรควรเปลี่ยนนะครับควรเปลี่ยนก็คือมองไม่เห็นจุดแดงเนี่ยนะครับคุณก็เปลี่ยนได้เลย น้ำมันเครื่องของผมนะผมเน้นนะปั๊มของผมนะคนอื่นจะใช้ตามหรือไม่อันนี้ผมไม่สนใจนะครับไม่เกี่ยวข้องไม่รับผิดชอบใดๆทั้งสิ้นนะ ของผมผมรับผิดชอบนะครับ ผมใช้ 10W40 ผมแนะนำแต่ตัวผมเองเนี่ย ผมจะใช้ 5W30 หรือบางทีก็ใช้ 10W40 นะครับตัวนี้มันจะแพงกว่าหน่อยนึงนะครับ ตัวนี้จะแพงกว่านิดนึง นะครับ 5W30 ก็ได้นะครับ 10W40 นี่ก็ได้นะครับเข้าไปน้ำเครื่องสังเคราะห์ นะ พอดี รถผม รอบนี้เปลี่ยนใช้น้ำเครื่องตัวนี้นะครับอีกคันหนึ่งผมก็ใช้ตัวนี้นะครับบางครั้งผมก็ใช้ตัวหนึ่งนะครับ นี่ นะ นี่ตัวนี้นะครับ 10W40 นี่ก็ใช้ได้นะครับ ก็ควรจะใช้น้ำเครื่องนะครับ ตามที่ผมแนะนำไปนะครับ ถ้าเป็นปั๊มที่ซื้อมาจากของผมนะ อย่าไปใช้อย่างอื่นนะครับ เพราะว่า ใช้ อย่างอื่นเนี่ย อันเนี้ยก็ต้องถามแต่ช่างนะครับ ถามช่างดูนะครับ ถามคนขายดูนะครับ ว่าที่ท่านซื้อ ของเขาเขาไว้ใช้แบบไหนก็ใช้แบบนั้นนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ น้ำเครื่องอย่าลืมนะ นี่คือจุดถ่ายน้ำเครื่องถ่ายแล้วขันกลับให้แน่นเหมือนเดิมนะครับ นะฮะไม่มีอะไรรองนะครับ เปิดฝาบนออกตอนถ่ายนะครับ ฝานี้ออกนะครับ มันจะได้ น้ำเครื่องไหลไวขึ้น แล้วก็ระดับการถ่ายอยู่ตรงนี้ นะก็ขอบคุณมากครับสำหรับสนใจติดตามเดี๋ยวผมจะลงคลิปให้เรื่อยๆนะครับ อยากจะดูให้อธิบายเรื่องไหนก็ว่ามานะครับ ก็เดี๋ยวจะมีโอออน ทั้งชุดด้วยนะครับ วิธีการดูแลรักษาด้วยนะ ค่อยๆลงไป ขอบคุณครับ สวัสดีครับ